สวัสดีครับ เอฟ ซี ผมสายชลคนโก้เหมือนเดิม ใส่ล้อเซ็ตจะตั้งเบรกเดียวเนี่ย โอเค basic แบบง่ายๆขึ้นล้อดูยางจะหมุนล้อดูแค่นั้นแหละ
ครับ
เนี่ยดอก เมื่อกี้ตั้งข้างหน้านะหนุ่มเนาะ
อืม
ตั้งเบรกใหม่ไม่ต้องให้มัน ไอห่างหลายนะหนุ่มเนาะมันจะไม่อยู่เพราะเบรกมันยังไม่ได้ใช้ มันทันเล่นกูอีกแล้ว แบบดัดชิลีโพด มันเบรเลยรู้หน่อยไรก็ไม่ดี เอ็งทำไมไปซื้อเอง ซื้อเองจะซื้อไอ้นี่แล้ว รู้ตังมันน้อยหน่อยหรอก รู้ตังมันน้อยโพดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกระดกดูกันเลย เทปจะเข้าไม่ได้เลยเหตุด้วย ให้ดู อืม อืม อืม
อ๋อมันดันน้ำมันออกแล้ว
ไหน
นี่ดิทั้งหัวนี่ดิ
ไหน เอ้า คุณท่านไม่ใส่นี่กูโอ้โหไม่ใช่ไหลหมดหรอเฮ้ยหนุ
อ่ะ
ได้เล่นคอยแกะ โอ้โหไม่ใช่หมดหรอหนุ หืม ไอ้อันแรกก็รูใหญ่กับใหญ่โพดนี่ อันนี้น้อยก็น้อยหน่อย หน่อยจนหมอทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวทำยังไงโอเคนะ
ถ่ายลง YouTube เลยเนี่ย
อืม
นี่
ไกลแล้วเดี๋ยวไป นี่ก็ถือว่าแชร์ประสบการณ์ไปไม่เก่งหรอกแต่อาศัยว่าทำบ่อย เออ โอ้รู้มันตังหน่อยจริงเลย หน่อยซะ ด้วย เทพจะเขาไม่ได้ไหม ขนาดไขควงหน่อยนี่เนาะ อืม ด้วย เย็ดโมไม่ได้เลย เอาวางข้างเลย มันคาเหน็บ มันติดหรือไม่ ยากไอ้เนี่ย มันหน่อยเพราะหน่อยกันหน่อย อืม เยอะ อีกนิดหนึ่ง สองเก๊กเลยครับพวก เหม็นน้ำมันไปที่น่าจะเห็นก่อนแล้วหนุ่มเราไม่งั้น เรื่องอีกบุญทันเนาะ จานใหญ่แล้ว อืม โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวอะไรน้ำมันน้ำมันเบรกมีไหมวะหนู
ฮะ
น้ำมันเบรกมีไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคได้พอพี่น้องเนี่ยตั้งง่ายๆนี่ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้งานอ่ะเปลี่ยนดุมเปลี่ยนนั่นใหม่ไม่อยากตั้งหางตั้งหางนั้นจะไม่อยู่ ตั้งก็ไม่ได้ชิดมากหรอกครับนี่ นี่มันจักนิดหนึ่งครับอันนี้มันกระสูบใครสูบมันได้พอพี่น้อง ว่ากันไปแล้วนี่ ขอบคุณมากครับสำหรับการชมสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า สวัสดีครับจากผมสายคนโก้พูดเร็วเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหนวดเข้าโอเคตกลง